เทียบกันหน่อยครับ สถิติที่ขึ้นมาครับนี่ครับ เรื่องของอายุนี่ ความหนุ่มความสดอยู่ที่มุมดำเลยครับ ส่วนสูงก็มุมขาวนี่ลอยกว่าประมาณ4เซนครับ เรื่องของประสบการณ์มวยกระดูกมวย จำนวนการชกนี่แน่นอนครับ อยู่ที่มุมขาว อย่างเพชรนรินทร์ หนุ่มธรเทพครับ ขอบพระคุณนะครับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดรถขุดคูโบต้าเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสมาคมกีฬา muaythai ไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 กฎหมายเลข 27 ครับ และก็ไทยไฟท์รอบชิงชนะเลิศนัดชิงถ้วยพระราชทานครับ ย้ำเลยนะครับวันที่ 22 ธันวาคมครับแสดงความยินดีล่วงหน้ากับพี่น้องแฟนหมัดแฟนมวยที่จังหวัดพะเยาครับรวมไปถึง ไม่ใช่แค่พะเยาอย่างเดียวพี่บอม
ครับ
จังหวัดใกล้เคียงด้วยรีบมาดูเลยครับ
ไปแอวเมืองเหนือกันเลยครับเจ้าพะเยา
ดูฟรีนะจ๊ะรีบมากันหน่อย
เจ้าพะเยาได้พอมวยฟรีกันแล้วครับ
บรรยากาศนี่สุดยอดแน่ๆครับ ข้างกวานพะเยากันไปเลย อ่ะคู่นี้ครับเดี๋ยวมาติดตามครับ ส่วนไทยไฟท์ลีกของเราสัปดาห์หน้าก็อย่าลืมนะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาครับ เหล่าบรรดาซุปเปอร์สตาร์ขาบงขาบูมากันเพียบครับ จอมเก๋าก็มานะครับพลเอกมภูวนาแก้วขวัญการ์ดครับเพชรภาคไมชอชนะ muaythai ซุปเปอร์บอลน้องแพรลูกสาวกำนันกุ้งเพชรแท้สีโอปอเพชรนรินทร์เสถียร muaythai ตะวันออกสีโอปอแล้วอีกมากมายครับนี่คือไทยไฟท์ลีกสัปดาห์หน้าพบกันนะครับ อาทิตย์ที่ 8 ธันวาครับ
ส่วนคู่นี้ครับเพชรตัดเพชรครับเพชรไหนจะได้ชัยชนะครับเพชรน้ำหนึ่งหรือเพชรนรินทร์ครับ มาแล้วครับแข้งขวาครับ ของเพชรนรินทร์เพชรน้ำหนึ่งก็เตะขวาคืน โอ้ยหลุดครับ ตามเข้าไปชาร์จคืนยังไม่โดนนะครับ แหมไทยกับไทยนี่แหละครับมันกันดีนักแลครับ ค่อยๆเบียดค่อยๆนวดกันไป แหมถีบขวายันไปครับเพชรน้ำหนึ่ง เพชรนรินทร์ออกแข้งซ้ายหมัดมาแล้วครับโอ้โห แม่บวกกันแล้วครับเพชรน้ำหนึ่งก็ไม่กลัวแล้วครับ เพชรนรินทร์ ไปขวามาครับยังไม่ถึง แหมยังจะต้องจ้องครับโอ้โหแข้งขวามาแล้วครับเพชรน้ำหนึ่งครับ เจ็บไม่เจ็บครับถามใจตัวเองครับเพชรนรินทร์
ขยับครับ ละเอียดทั้งคู่ครับไม่ผีไม่ผลามครับพยายามจ้องหลอกโอ้โห
โอ้โห
แม่จังหวะเตะแล้วมีหมัดฉกขึ้นมาเลยครับ
ถึงกับสะอึกเลยนะครับเพชรน้ำหนึ่งครับ ต้องเอาคืนครับแบบนี้ครับคิดในใจครับต้องเอาคืนครับแต่ไต่พับนอกไปครับเพชรนรินทร์ โอ้ตอนนี้ได้ใจเลยครับเพชรนรินทร์ครับเดินเบียดเข้าหา เอาลื่นครับมีลื่นเล็กน้อย ดูเหมือนว่าเริ่มจะจูนจังหวะเข้าที่เข้าทางแล้วครับเพชรนรินทร์ครับ เริ่มจะออกแข้งได้ตามจังหวะสับพับนอกอีก โอ้เพชรน้ำหนึ่งดูเหมือนว่าจะเกร็งไปนะครับ ยังไม่ออกเท่าไหร่ครับตอนนี้ไม่ออกก็รับไปก่อนครับ
ใครจะไหลลื่นกว่ากันครับเกมการชกบนเวที ขยับเข้าไปหมัดขวาครับนี่ครับ ชิงต่อยแล้วฉากออกมาครับกะจะกินเปล่าๆเลยครับ แข้งขวาแต่นี่ยังดุกกักครับเตะมาครับโดนถีบทำลายจังหวะไปอีกครับ สกัดเอาไว้ครับเตะซ้ายมาหมัดซ้ายคืนเตะซ้าย เตะแล้วจ้องหน้ามองตายักคิ้วหลิวตาด้วยพี่บอม
โอ้ต้องระวังนะครับหมัดซ้ายของเพชรน้ำหนึ่งครับ หมัดซ้ายแข้งซ้ายครับเป็นซ้ายหน้าซะด้วยเอามาแล้วครับ เจอหมัดซ้ายแล้วครับเพชรนรินทร์ โอ้โหพอมาแล้วมาหนักมาแรงเลยครับ ได้ใจสิครับแบบนี้ครับเพชรน้ำหนึ่งครับหนึ่งได้ครับ2 3 4ไม่ต้องตามมา ขยับเข้าไป เพชรนรินทร์ยังถีบครับถีบสกัดถีบทำลายจังหวะไว้แข้งขวามาครับโดนต่อยขวาลำตัวเอาคืนครับโอ้ตัวเองเสียหลักล้มลงไป
โอ้แล้วล้มช็อตนี้ครับหมดยกพอดีครับกำลังเข้าได้เข้าเข็มแป๊บเดียวครับ
มาชมไฮไลท์กันนะครับโอ้โหเดือดกันไปปลายยกนะครับนี่ครับหมัดซ้ายของเพชรนรินทร์นะครับ ไปต่อยรังแต่รังต่อรังแตนก่อนนะครับ ก็เลยเดือดสิครับ ฮุกซ้ายมาครับเพชรน้ำหนึ่งแล้วตามเข้าไปครับแข้งซ้าย โอ้โหดูในการคอดีว่าไม่เต็มใบนะครับ ไต่ขวามาครับเพชรนรินทร์ครับ โอ้โหฮุกขวานี่ลำตัวครับแต่ว่ายังยืนอยู่ได้ครับ นี่ไปเสียหลักลื่นล้มนะครับ
บรรยากาศที่ เวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิเลยครับ ไทยไฟท์ลีกของเราก็มาจัดที่เนี่ยครับ ทุกเพศทุกวัยครับแล้วก็ใครใกล้เคียงแถวนี้ก็มาได้นะครับย้ำว่าชมฟรีครับยกที่2ลุยกันต่อครับ พยายามขยับพยายามสืบเข้าไป คนที่ถอยชิงเตะมาก่อนครับแข้งซ้ายแข้งขวา แข้งขวาโต้คืนเหมือนกันครับทีไปแล้วแหมจะสับเอาสับคืนมาไม่โดนเหมือนกัน ใกล้ๆกันไว้ครับพยายามยืนพยายามหาจังหวะออกครับ ถีบไว้ก่อนครับแข้งขวา แข้งขวาเตะคืน ขยับสืบเข้าไปครับตบด้วยซ้ายเตะด้วยขวา
แม่ดูเหมือนว่าจะผ่อนไปนะครับ แม่กระโดดเข่าลอยมาครับเพชรน้ำหนึ่งครับ เพชรนรินทร์ตามเข้าไปเตะขวาเต็มๆ มาเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับเพชรน้ำหนึ่งครับใน ช่วงต้นยกของยก2ครับปิดมากระชากมาครับเพชรนรินทร์ โอ้แต่งตัวครับแต่งตัวนานเหลือเกินกรรมการแยกออกมา
มา แยกมาแล้วลุยกันใหม่ครับกลางเวทีหน่อยมาซ้ายเตะขวาครับมาเป็นชุดอยู่แล้วไม้คุโว้ยจังหวะนี้ครับ แม่โดนแล้วยักหน้าใส่ครับใจดีสู้เสือเลยครับ ซ้ายเตะขวา เพชรนรินทร์ครับขยับ เพชรน้ำหนึ่งก็รอครับ ฝีมือดีสายตาดีครับ เอาต่างคนต่าง้เตะแหม <laughs> จังหวะประสานงาพอดีครับคนที่เสียหลักไปก็คือเพชรน้ำหนึ่งครับ
โอ ย เสียหลัก โอ้ตอนนี้ลุยแรงแล้วครับเพชรน้ำหนึ่งครับมาเร่งช่วงปลายยกครับวงในมาตีแม่เพชรนรินทร์ก็ดันหน้าขวางหน้า กรรมการแยกออกมา โอ้วันนี้เพชรไหนใจแวววับวิบวับครับเพชรนรินทร์หรือเพชรน้ำหนึ่งครับมาอีกแล้วเพชรนรินทร์เดินลุยเข้าไปแทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้าย ฟันศอกซ้ายไม่โดนครับเพชรน้ำหนึ่งก็มีโต้ผลักออกไป เดินหน้าเข้ามาครับต่อยซ้ายลำตัวไม่โดน โอ้เหมือนจะนิ่งไปครับเพชรน้ำหนึ่งครับอย่านิ่งครับอย่านิ่งครับ เตะขวาไปครับต่อยขวามาเพชรน้ำหนึ่งมาแล้ว ตามคำขอตามคำเรียกร้องครับเตะขวา โอ้ตอนนี้เป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดไปแล้วครับเพชรนรินทร์ครับเดินหน้าเข้าใส่แทงเข่าซ้ายโอ้โตโยนครับฟันศอกไม่โดนครับเพชรน้ำหนึ่ง ขยับเข้าไปครับโอ้ยต่อยขวามีเอียงเล็กน้อย ยังอยู่ครับยังอยู่ครับเพชรน้ำหนึ่งยังอยู่ครับ แทงเข่าซ้ายโอ้ตอนนี้ครับปอไปแป้มาปากเริ่มจะคลำแล้วครับคุณเอกครับ
ตอนนี้ผมมองไม่ออกครับเพราะว่าเพชรน้ำหนึ่งแกมีหน้าเดียวครับไม่รู้แกเจ็บแกปวดแกเหนื่อยหรือเปล่าครับแกหน้าเดียวครับ แม่ประเภทแบบว่าใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวครับ <laughs> เอาหมัดซ้ายมา ขยับเข้าไปหมัดซ้ายเว้ยเพชรน้ำหนึ่งหมัดซ้ายเพชรน้ำหนึ่งเจอเข่าของ เพชรนรินทร์คืนมาครับ หายใจไม่ทั่วท้องคุณผู้ชมเอ้ยหายใจไม่ทั่วท้องครับแบบนี้ครับแข้งขวาเตะเข้าไปเตะซ้ายคืนมาเตะซ้าย แล้วก็ จะกระโดดปักศอกซะหน่อยครับนี่ครับ <laughs> ส่งจูบไป
โอ้ดูเดือดเหลือเกินนะครับในยกที่ผ่านมาครับยกที่2ครับ ก็แลกกันมา ตั้งแต่ต้นยกครับนี่เสียหลักล้มลงไปนะครับเพชรน้ำหนึ่งครับและเสียบเข่าของเพชรนรินทร์ ปลายหน้าขวาหน้าแทงแบบยัดไส้โอ้มาทุกรูปแบบครับ นี่จังหวะโต้คืนของเพชรน้ำหนึ่งครับต่อยขวาครับโอ้ทำเอาเพชรนรินทร์นี่วูบวาบวูบวาบไปเหมือนกัน นี่แทงเข่าโตโยนเลยครับแต่ว่ายังไม่เป็นไรนะครับเพชรน้ำหนึ่ง โอ้ท่าทรหดอดทนนี่เหลือเฟือ นี่ก็บรรยากาศชาวต่างชาตินะครับเข้ามาชมนะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับคุณเอกนะครับว่าชมฟรีนะครับที่นี่ครับ
แล้วก็สัปดาห์หน้าอย่าลืมมาชมกันเยอะๆนะครับ เพราะว่ามาอีกแล้วครับพี่บอมครับสัปดาห์หน้า
ครับ
มวยหญิง 95 กิโลครับ
โอ้ขออีกทีหนึ่งนะขออีกคู่หนึ่ง
ที่ว่ารวมกันได้ 418 ปอนด์นั่นแหละ <laughs> จะเป็นการเจอกันระหว่างเพชรบาวิวอยุทธชัยครับนี่เคยมาแล้วเจอกับดงพญาไฟศิษย์ผู้ใหญ่ใต้คลองครับสัปดาห์หน้าไทยไฟท์ลีกที่นี่นะครับเวอร์สยามสเตเดียมสะเทือนเลื่อนลั่นเหมือนสัปดาห์นี้แหละครับ
ตอนนี้มาสะเทือนเลื่อนลั่นกับคู่นี้กันก่อนนะครับ เพชรน้ำหนึ่งกับเพชรนรินทร์ครับ เพชรไหนจะได้รับการชูมือแหมเพชรน้ำหนึ่งขยับเดินนะครับแข้งขวาดีครับเพชรนรินทร์ก็โต้ดีครับ ได้คนละทีดีคนละอย่างครับหลุดไปเจอแข้งขวาสิครับโอ้โหเตะกินฟรีเตะลูกโทษเลยครับลูกนี้ ไปราคาไว้ครับโอ้ให้ประการเห็นชัดๆครับบอกอาจารย์นี่เลยครับแข้งขวาครับ เดินเข้าไปครับเพชรน้ำหนึ่ง ขยับไป โอ้ลูกนี้เสียเหลี่ยมพ่อกำนันเลยครับโดนเตะกวาดลานครับ
โอ้ร้ายกาจครับเหลี่ยมนี้ครับมองข้างบนแต่กวาดข้างล่างครับมีมองหลอกครับ สำหรับมุมดำอย่างเพชรน้ำหนึ่ง เพชรนรินทร์แหมเกมเริ่มแผ่วไปหรือเปล่าครับขยับมาหน่อยครับกระตุ้นหน่อยกระตุ้นตัวเองหน่อยครับยกระดับขึ้นมาหน่อยเพชรน้ำหนึ่งถีบไว้ก่อนครับแหมโจกหมัดคืนมาไม่โดนครับเพชรนรินทร์เจอแข้งขวาของเพชรน้ำหนึ่ง ขยับไปเจ้าคืนครับขยับไปเจ้าคืนแต่ว่าเนี่ยครับ จังหวะยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ครับ
แหมถือว่าจิตใจความเป็นนักสู้ของเพชรนรินทร์นี่สุดยอดเลยครับเดินเข้าไปก็ว่าเจอถีบอีกแล้ว โอ้เพชรน้ำหนึ่งครับตอนนี้สบายๆครับ ก็มาตามจังหวะแล้วครับเตะพับนอกไปเรื่อยๆครับถ้าเพชรนรินทร์ขยับเข้ามาก็เตะคู่เตะปรามครับ โอ้แข้งขวาหน้าเต็มๆอีกแล้วต่อยขวาเอาเร่งเอาน็อกไปเร่งเอาน็อกไปไปแล้วครับ โอ้โห นึกว่าจะไม่น็อกนะครับ โดนต่อยลำตัวเข้าไปครับเพชรนรินทร์หนุ่มธรเทพครับ ยังลุกขึ้นมาได้ครับ โอ้โห ไปต่อครับไหว้หนึ่งทีครับเพชรน้ำหนึ่งตามเข้าไปยังไงครับฮุกซ้ายต่อยขวา ต่อยขวาอีกแล้ว ต้องประคองตัวเลยครับเพชรนรินทร์ครับต้องประคองตัวหน่อยครับแหมแต่ว่ายังมีบวกมีสู้ ขาตายเมื่อไหร่นี่อันตรายเลยครับ เพชรน้ำหนึ่งบอกผายมือครับยังสบายสบาย แหมฮุกซ้ายไปครับเจอไปปลายแข้งซ้ายกระโดดเข่าลอย โอ้โหหายใจยาวเลยครับเพชรนรินทร์ครับเจอลูกนี้เข้าไป
หาจังหวะแล้วครับจะปิดบัญชีหรือเปล่าครับแต่ว่านี่ครับต่อยคืนมา หมัดขวาหมัดซ้ายของเพชรนรินทร์ครับ ถีบไว้ก่อนครับเพชรน้ำหนึ่ง ได้นับไปแล้วครับ จะหาจังหวะปิดเกมหรือเปล่าแต่ดูเหมือนเจ้าตัวก็ ยังไม่ได้เร่งที่จะปิดบัญชีครับ แต่ถ้ามีจังหวะก็ไม่แน่แข้งขวาเตะ
ก็ดูแล้วไม่อยากทำแล้วนะครับแต่ว่าเพชรนรินทร์ครับยังไม่ยอมหมดยกซะก่อนครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหนึ่งครั้งครับ
แหมมาโดนนับยกสุดท้ายนะครับเพชรนรินทร์หนุ่มธรเทพครับ
ภาพช้านะครับ จังหวะนี้ครับแหมคิดว่าจะมาตรงกลางหรือข้างบนไม่แน่ใจแต่แหมที่แน่ๆไปกวาดข้างล่างครับมีหลอกด้วยสายตาครับ แล้วก็ถีบแล้วหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาจังหวะ ไล่ยำครับมีนี่ใบหน้าสลับลำตัวแล้วกองครับให้กรรมการนับครับ ขวาซ้ายแล้วขวา จังหวะกระแทกหมัดขวาแล้วซ้ายครับล้วงท้องไปทีหนึ่งครับ จังหวะนับยกที่3ครับ โยนเข่าเลยครับจังหวะกระโจนเข้าหา
และผลการตัดสินของกรรมการในคู่นี้นะครับ And the winner is Black Corner เพชรน้ำหนึ่ง from ฉะเชิงเทรา
ยินดีกับเพชรน้ำหนึ่งนะครับเป็นกำลังใจให้เพชรนรินทร์ครับ